ไม่มีอาชีพไหนเป็นงานที่ต่ำต้อย จะมีก็แต่เพียงทัศนคติเท่านั้นที่ต้อยต่ำ ทุกคนทุกชีวิต ทำเพื่อตัวเองทำเพื่อครอบครัว และทำเพื่อคนที่เรารักด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ล้วนสำคัญในสิ่งนั้น ไม่ว่าวันนี้คุณจะเก็บขยะ กวาดขยะ ทำไร่ทำนาทำสวน หรือทำงานในแผนกอะไรตำแหน่งอะไรก็ตาม คุณก็เป็นคนสำคัญในแผนกนั้น อย่าดูถูกตัวเอง อย่าดูถูกคนอื่น ทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นคนสำคัญ ทุกคนเกิดมาเพื่อมีคุณค่าในสิ่งที่ทำในงานที่คุณเลือกทำ ดังนั้น อย่าสนว่าใครจะมองเรายังไง ใครจะตัดสินเรายังไง เราสนแค่เพียงว่า เราไม่ขอข้าวใครแดก เราไม่เอาเปรียบใคร เราไม่ดูถูกคนอื่นทำงานที่ซื่อสัตย์และสุจริต แค่นี้มันก็โคตรภูมิใจแล้ว ใครจะตัดสินคุณยังไงก็ช่างเขา ใครจะดูถูกเราก็ปล่อยให้เขาดูถูกไป แต่ท่องจำให้ขึ้นใจว่าเราจะไม่ดูถูกตัวเอง กระจกจะไม่เคยดูถูกใคร จะมีก็แต่เพียงคนที่ไม่รักและศรัทธาในตัวเองเท่านั้นที่ดูถูกตัวเอง รักและศรัทธาในงานที่ทำ ไม่ดูถูกตัวเอง วันนี้จากใจอาเซนฟาร์ม สวัสดีครับ